อืม อ่าไอ้เหี้ยตาเมื่อกี้ ตาเมื่อกี้เจอโปรเฉยเหี้ยเล็ง ทะลุเฉย กูหลังงงตึ๊บเลย เล็งทะลุด้วยนะ ยิงทะลุด้วยไอ้เหี้ย หอยตานี่ไม่เจอแล้วกัน ขอให้เจออยู่อย่างเดียว คนปัญญาอ่อน แค่นั้นแหละขอให้เจอคนปัญญาอ่อนแค่นั้นแหละอืม แค่นั้นจบ เหี้ยฝาแฝดกันปะเนี่ย สองคนนี้มันฝาแฝดกันเลย อ้ายคือจอห์นวิก พี่ พี่
ออนแดง
คนเพื่อนผมบอกว่าตัวละครในเกมผมมันเหมือนจอห์นวิกอะ ใส่แว่นตาผมยาวๆหนวดเคราๆอย่างเงี้ยเหมือนจอห์นวิก
อืม เออ ใช่เลย
<laughs> มันก็เหมือนอยู่แหละ
จอห์นวิกจาก
ทรงผมอย่างนี้
สองพันเจ็ดร้อย
สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไม่ใช่ละ
พันเจ็ดสิบเจ็ด
สองหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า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 ไม่ใช่ละ
นะ เป็นร้อย เป็นร้อยไปเลยเหรอ
ฮะ แรงกูโคตรกากไอ้เหี้ย
เจ็ดร้อยกว่าปีอ่ะ
ชื่อไอ้บองโคตรกากไอ้เหี้ยเนี่ยกูเนี่ย พี่จ๋าพี่พัดจ๋า ตานี้ขอให้ผมรอดหน่อยเด้อ อีหลาโซดาป๊อบตัวนี้ใส่หมวกจังสิ เฮ้ยคลังแสง
ทำตามสเต็ปนะ
จะไปจะ
มันอยู่ไหนวะ
ทำตามสเต็ป
ผมเบอร์สองพี่เบอร์สาม
อยู่นี่
ปืนอะไรดีวะ
มันเดิน มันเดินไม่ไม่ป้อแบบตอนที่เจอกันอะ
เออพี่ผมลืมบอก เอ๊ะปืนอะไรดีปืนอะไรดี
สุดมาก ไม่น่า
ปืนชี้ไฟอ่ะ
ฟอร์ ฮะ
แต่ไม่น่าจะดีขึ้น
อืม
ไม่รู้อะผมเอาฟอร์มาแล้ว
คือเขาก็บอกว่าให้งด
เอาฟอร์มาแล้วเนี่ย
งดเดินเยอะ
เนี่ยเอาปืนฟอร์มาแล้วเนี่ย เอจีเลยเหรอ
ที่ยันฮีอ่ะมันเดินเยอะ
ฉีดยาแป๊บ
โอ้ย
ลงจากอ่าสถานีเตาปูนอ่ะพี่ต้องเดินออก
เอ ต้องเล่นของขาว
มันทำอะไรมันเนี่ย
ทางเพื่อจะไปขึ้นรถ
อีหลาเฮ็ดหยัง
รถไฟฟ้าเพื่อจะไปยันฮีอีกอะ เดินเยอะ
มันมันโยนแล้วแหละ
ก็เดินลงบันไดเลื่อน
โอ้โหแม่งพลาดไปเซนเดียว
แล้วก็เดินเข้าโรงพยาบาล
น้ำหน้าน้ำหน้า
ไปแทน
มีปะเนี่ย
เนี่ยขัดเหยียดเหยียดขาไปเนี่ยมันขัดตรงช่วงหน้าแข้งกับช่วง
ไอ้เหี้ย
มันเดินไม่
ปืนดีดเกิน
แบบแบบที่ไปไปนู่นไป
ไปละสอง
ปั๊มแป๊บ
นี่มันแบบไปเที่ยวกันตอนนี้มันเดินไม่ได้แล้วนะ
ปรับปุ่มแป๊บไอ้เหี้ย ปรับแป๊บ
ใช้เวลา
อ่านี้ เอายี่สิบหมดอะร้อยยี่สิบพี่เล็งอะไร อะถามหน่อยพี่เล็งอะไร
นี่ไง
หึ
นี่ไงเมื่อกี้ไง
ต้องค่อย
ผมเห็นพี่เล็งพื้นอยู่เนี่ย
ๆเหมือนเหมือนตอนที่
อ๋อใช่เหรอ
ในเด็กเด็ก
ใช่
น่าจะเป็นบั๊กนะ
ค่อยๆเดิน
น่าจะจริงเพื่อนยิงแตกได้หนึ่ง
แล้ว
ตัวมันอยู่ไหนวะสแกนแม่ง
ไอตัวไหนวะ ไอเหี้ยศัตรูมันนอนรออยู่ข้างในเว้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยหนึ่งต่อหนึ่งสไนด์ด้วยไอ้
ถ้าฉี่เขาต้องใส่ถุงเท้า
หนึ่งต่อหนึ่งกูว่าตายแน่นอนใครน่ะเหรอพี่นั่นแหละ
ถุงเท้าอะด้วยเราไม่ได้ซักน้ำ
เก็บปืนเพื่อนอะ
โอ้ยปืน
ปืนกากาก
เฮ้ยเอา red dot มา red dot มา
นี่
เอ้ย
ไม่ได้ซักแม็กซักอะไร
เก็บมา
ให้
ถอดเปลี่ยนถอดเปลี่ยน
ค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับ
ถอด scope อะ ทิ้งมาเลยแล้วก็อันนี้ใส่เลย
มีแต่ ยาของเขาโดยตรงอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้สั่ง
เออ
นั่นแหละ
ไปสั่งกับใครอ่ะ เลิกซื้อไปนานแล้ว เลิกทำ
มันนอนตรงไหนวะเห็นไหม
ตรงในนั้นอะเออตรงนั้นอะเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่หมดอ่ะที่เคย เนี่ย
เอียงเลย
เขาก็ทำ
มันนอนอยู่ตรงนั้นน่ะมันเอียงอยู่น่ะนะนอนอยู่น่ะนะอยู่หลังกล่องอะ
เคยบอกให้พี่เข้าไปเอาตรงหมู่บ้านเขาอะเพราะเราเคย
ก่อนก่อนข้างในเออ ตามไปก่อน
บ้าน
เรียบร้อยเรียบร้อยโดนแฟดตัวเอง
เต็มหน้า
ว่าตาย
เส้นใส่
ว่าตายชัวร์ ช็อตนี้ตายชัวร์
เรา แล้วช่วงที่เรานอนเจ็บ
ย่องไว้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 ก่อนก็ได้นะ
ไปเอา
โชว์อะไรฮะพามนะโชว์อะไร
ดูมือโปร มึงไปข้างนอกทำเหี้ยอะไรล่ะ
ใช่ใช่
<laughs>
ไอ้สัสกูอุตส่าห์เล็งรอ
มาพี่ พี่เอาปืนฟอร์เดี๋ยวผมเล่น เอ็ม สองสี่เก้าให้เดี๋ยวพี่เอากรอบไปเลย
ไม่ทำอะไร
ผมเล่นไม่ได้อะปืนไหนเนี้ย
ไอ้คุย
แม่พาเขา
ส่งตั้งนานแม่งไปอยู่ข้างนอก
อืม
ส่องตั้งนานไปอยู่ข้างนอกโอ้โหคุณจะบ้า
เขาส่ง อะไรมาให้ด้วย
ปืนอะไรเนี่ยเอาปืนฟอร์โอเค
โอ้ย
เจอแต่พอเจอเราทีไรอ่ะอาจารย์ฝาก
รั่วเลย
อยากได้ skin ของอ่ะ
เราไปผ่าตัดที่
ซื้อ
โอ้ไม่มีเงิน
สุพรรณบุรี
มันสำหรับคนรวยเว้ย ที่ตอกอายแล้วด้วยนี่
เจอหน้าเขาให้ตังค์ด้วย
เราสายฟรี
หาตังค์ให้นะเขา
เออสายฟรี เอารวยได้นะจ๊ะ
จะได้ผัว แล้ว
เดี๋ยวกูนอนรอเลยไอ้เหี้ย
แล้วเขาก็อยู่
นอนรอแม่ง
กว่าแล้ว ทำประกันเลยทำประกัน
พี่ ผมนอนรอแล้วน่ะ
อบรมแล้วก็แรก ซีไอ
โอ้
ไอ้เหี้ยปืนอะไรแม่งยิงแป๊บเดียวกูตายวะ
เขาบอกจะซื้อไอ้ที่รักษาโรคมะเร็ง
กระสุนสามจริงปะเนี่ย
มาดิ
เราก็แนะนำให้
ศัตรูมันไม่มาจริงอ่ะ เอ้า
อยู่
เรียบร้อย
แต่ดู
อุตส่าห์นอนรอพี่อะโอ้โหเอ้ยอุตส่าห์นอนรอ
ไม่ใช่ละเล่น
นี้ไป
เอ็ม สองสี่เก้าแม่งเลย
เจอกันที่สมุทร
เออ
ก็เลยแวะไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเดินไปด้วยกันเลยเป็นเป็นกำแพงเมืองจีน
ถอด scope เลยซะ ยิงแบบไม่ใส่ scope อ่ะเออ
<laughs> สนุกแน่
ยิงแบบหน้ากระดานเลยอ่ะ แบบไม่ใส่ scope ด้วย ขอทุกอย่างอ่ะ แต่ยกเว้นปากกระบอกปืนแล้วก็อันเนี้ยกระสุนอ่ะแค่ใส่แค่เนี้ย
อ๋อ ถอดทุกอย่างแล้วปืนมันจะยิงอะแล้วปืนจะเอากระสุนจากไหนมายิง
เอาไม่ ฟังผมให้จบก่อนนี้ ใส่แค่ปากกระบอกปืนและกระสุนฟังดีๆและกระสุนไปยิงเลย ยิงเลยไม่ใส่ scope ด้วย
ไป
เป็นยา
ยิงเลย
แก้ทาง
อืมเชี่ยเกือบตายถอยถอยถอยเกือบตาย
สาดเลยสาดเลย สาดเลยสาดเลยสาดเลยสาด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  สาดสาด
นี่ดีกว่า
ไปไปไปเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
กระสุนหมดไอ้เหี้ยกระสุนหมด ไอ้เหี้ย ตาย
เออยังไม่ มันไม่แพงด้วยมันไม่
โอ้ยเพื่อนบัฟฟาโลเอ้ย
ยิงได้แล้วเว้ย
เองกระโดดใส่เลยเมื่อกี้
ใส่แบบโอ้ยิงปะ เลยอะ ปรับเป็นสักร้อยห้าสิบ
ไปทางหลังเหมือนเดิมปะเจอเสียงก็ยิง
ฮะ
ไปทางไหนดี
ตึงจัดอะ
ซ้ายหรือขวา
นู่นอะ ทางเดิม ฉีดยาเลย
ซ้ายเหรอ
ทางเดิมทางเดิมนู่นอะเออทางซ้ายนั่นอะเออ
มี
เอ้ยใคร
อันนั้น
เออโยนส
มันไม่
เจ็ดหนึ่งเก้า
โมกแล้วก็ค่อยๆเดินไปนะ
โอเค
ไม่มี
เดินไปกาดไปอ่ะ
ถอดทุก ถอดของแป๊บ
ฮะ
อ๋อถอดของแต่งอยู่เหรอ
สโมกเลย
มัน ไม่เป็นไร
ถอยถอยด้วยถอยด้วย ระเบิดแม่งมาเป็นชุดเลยเวน
พี่มานอนรอดิ
ไม่ได้พูด
นอนรอตรงเนี้ย
จะรูดมารูดหน้าจอแล้วจะแคปให้ดูอ่ะ
เราไม่รอ
กระพริบกระพริบกระพริบผ่าเหวอะไรก็
เราเป็นนักรบ
ไปถือปืนเล็งยิงเลย
ไม่รู้ ได้
นักรบจะตายอยู่
รูด
ถือเลย
แล้วไป
รูดไม่พูด
การเลย
ตามนักรบมา
ใคร
การเลย <laughs> การเลยเข้าไปข้างในแล้ว เอ้ยเกือบตายยิงเอ้ยสวย ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบได้นะชุบได้
โคตรเยอะ
ชุบได้นะชุบได้
คนอื่น
เดี๋ยวดูให้เสียงอ่ะ
เอาไปเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน
เออ
เออ
ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ
ใคร
นี่แฟดแบงค์เลย
เธอคือใคร ใครคือเธอ
เนี่ย
เอาหมดละ
เอาหมดแล้ว เล่นสไนไหม คอนเทนต์ไงคอนเทนต์เออ
เราเดินนะ
คอนเทนต์สไนเลย
เอาเปล่า
หรือลูก
สไน red dot
เอ้ยลูกซองลูกซอง
สไน scope ปืนพก
เอาลูกซองไหม
มีอยู่สี่สิบบาท
ยูซัดยูซัดเอาไหมเอาไหม
เออลูกซองเล่นง่าย
เออจริง
เลือกเลยไปเติม
อ๋อ
แต่อย่าหากดตรงปุ่มยิงทางขวาแล้วกัน
skin อย่างสูง มี skin ทั้งคู่เลย
สี่สิบบาท
เป็นผมผมถอด scope อะ ไม่ค่อยชอบอะ
เดี๋ยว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 
scope มันอันนี้อยู่
ทำไม
มันทำไมไม่รู้
red dot เหรอ
สองตัวเหรอ
ใช่ถอด red dot ผมกะ I don't care this scope เลยอะอืม ไม่ใส่ scope ด้วยอืม
เก้า สอง
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างใน
สอง
เปิดเดี๋ยวโยนระเบิดให้
กำลังอ้อมหลังมา
นู่นน่ะอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อน แม่ตายซ้ำคุยเดี๋ยวอ้อมให้
อย่างขนาดแม่ยังไม่ข้ามญี่ปุ่นเลยซื้อกูแล้ว
โอ้ยเหี้ยยิงไม่ได้เลย คุย เออยูซัดเจอยูซัดยูซัดยิงขายูซัดยิงขา
โอ้ยไม่ได้
ว้า
มันโดนลุมกระสุนมันมีจำกัด
เพื่อนกาดมันกาดมัน
กระสุนมันเหลือนิดเดียวมันสิบนัดเองเพื่อนเอาเลย มันใกล้ตายแล้ว
โอ้ย
มึงจะปล่อยโอ้ตายอย่างเงี้ยเหรอ ไอสัตว์ชุบกูหน่อยก็ได้ เออเอาเลยใกล้ตายแล้วมันมันจะชุบกันไอสัตว์ ตายกูได้ไหม เอออีตัว
สวย
ยิงยิง
เอาแล้วทำไมเกมมันไม่
เออ
อ๋อนี่ไงก็ว่าแล้วทำไมเกมแม่งไม่ชัด <laughs> ยืนเอียงคออยู่
เอ้ยเพื่อนสิบ
อีเวน
ไอ้ยเพื่อนสิบเอ็ดตัวเลยเหรอ เอ็ม วี พี แบบนี้
แม่งเอียงคอไม่สนโลกเลย
เออ